สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวการเปิดใช้งานมอเตอร์เวย์สาย M81 นะครับซึ่งเปิดให้ทดลองวิ่งฟรียาวๆ 96 กิโลเมตรมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาและจะเปิดให้วิ่งฟรีเต็มระบบในเดือนตุลาคมนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ หลังจากรอคอยมาอย่างยาวนานนะครับกับทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์สาย M81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีระยะทางกว่า 96 กิโลเมตรซึ่งล่าสุดกรมทางหลวงมีกำหนดเปิดให้บริการโดยไม่จัดเก็บค่าผ่านทางโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับโดยมอเตอร์เวย์สาย M81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีเป็นเส้นทางเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างกรุงเทพและปริมณฑลกับจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญและยังเป็นประตูสู่ภาคตะวันตกอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ต้องการเดินทางไปยังจังหวัดต่างๆของภาคใต้โดยช่วยร่นระยะเวลาในการเดินทางจากกรุงเทพและปริมณฑลถึงกาญจนบุรีเหลือเพียงประมาณ 1 ชั่วโมงซึ่งจากเดิมที่ใช้ระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับโดยเส้นทางดังกล่าวนั้นในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมามีปริมาณรถยนต์ใช้เส้นทางรวมกว่า 14,000 คันต่อวันและคาดว่าหลังจากเปิดบริการด่านบางใหญ่จะมีปริมาณเพิ่มขึ้นถึง 20% หรือประมาณ 16,000 ถึง 17,000 คันต่อวันนะครับสะท้อนให้เห็นว่ามอเตอร์เวย์สาย M81 มีความสำคัญต่อการเดินทางไปสู่ภาคตะวันตกและภาคใต้และได้รับความนิยมในการใช้สัญจรเป็นอย่างมากซึ่งหลังจากนี้เชื่อว่าจะมีผู้ใช้สัญจรเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับกำหนดเปิดบริการให้ประชาชนใช้เส้นทางดังนี้นะครับโดยวันที่ 2 ที่ผ่านมานะครับได้ทดลองเปิดให้วิ่งฟรีในทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเวลา 9 นาฬิกาของวันจันทร์นะครับโดยไม่มีการจัดเก็บค่าผ่านทางโดยมีด่านขึ้นลง 3 ด่านนะครับได้แก่ด่านกาญจนบุรีด่านนครปฐมตะวันตกด่านบางใหญ่และในปลายเดือนตุลาคมจะเปิดให้ประชาชนได้ใช้บริการเต็มระบบตลอดเส้นทางโดยไม่มีการจัดเก็บค่าผ่านทางนะครับและส่วนจะจัดเก็บค่าผ่านทางวันไหนทางกรมทางหลวงจะแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบอีกครั้งนะครับนี่ก็เป็นข่าวดีๆที่เราหยิบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับกับการเปิดด่านที่ทดลองวิ่งฟรีมา 1 เดือนกว่าแล้วนะครับบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ซึ่งแอดเองก็เพิ่งรู้นะครับจึงไปหาข่าวมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับเดี๋ยวจะมีข่าวความคืบหน้าหรือข่าวที่น่าสนใจอื่นๆเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ